สวัสดีครับมาดูทหารยูเครนก็ยังสู้นะพี่น้องปักหลักสู้สู้เพื่อบ้านเกิด คำว่า เราสู้เพื่อบ้านเกิด คำนี้มีความหมายนะพี่น้อง ผู้ลุกราน R.i.p ฉีก มีความหมายมากเลยนะสู้เพื่อบ้านเกิดเนี่ย คนรักบ้านเกิดสู้เพื่อบ้านเกิด ถ้าไปเทียบกับบุคคลที่มาลุกรานมันต่างกันลิบลับเลยนะพี่น้อง คุณมาลุกรานเพื่อ เพื่ออะไร หาคำตอบก็ไม่เจอพี่น้อง ทหารยูเครนเขาใช้โดรนนะพี่น้องไม่ได้ใช้ปืนใหญ่ไม่ได้ใช้เจวลินเขาใช้โดรนสาเหตุที่ต้องใช้โดรนบอมเนี่ยเป็นเพราะว่า ป้องกันไม่ให้ กำลังพลต้องสูญเสียพี่น้องเพราะว่า ถ้าหากไปใช้อาวุธชนิดอื่น อาจจะทำให้กำลังพลของยูเครนอาจจะสูญเสียได้จำเป็นต้องเปลี่ยนวิถีกระสุนนะพี่น้อง จากเจวลิน จาก ซี เก้าสิบ มาเป็น โดรนพี่น้อง ส่งผู้ที่มาลุกรานไปเกิดใหม่ทั้งหมด แผนปฏิบัติการ ขับไล่ไล่ล่าบุคคลที่มาลุกรานยังเดินหน้าต่อนะพี่น้อง แม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะขีปนาวุธฝั่งที่มาลุกราน ซัดเข้ามาเยอะเกินพิกัดนะพี่น้องบอกตรงว่าขีปนาวุธฝั่งที่พวกที่มาลุกรานเนี่ย ส่งเข้ามาเกินพิกัด แต่ว่ากองกำลังของยูเครนเขาก็ ปักหลักสู้อย่างเหนียวแน่นนะพี่น้อง ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหน สู้เต็มที่ วันนี้ก็รวบรวม หลายจุดหลายสถานที่นะพี่น้องเอามา ลงใน คลิปนี้เพื่อให้ดูกันจะๆว่า ทหารยูเครนเขาก็ สู้จิตใจเขายังเด็ดเดี่ยว มันมีเหตุการณ์หลายวันนะพี่น้องรวมทั้งวันนี้ด้วยต้นคลิปที่ใช้โดรนบอมรถถังนะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้พี่น้อง ส่วนเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ ตอนนี้ก็ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจากหลายสถานที่รวบรวมมาให้ พี่น้อง หลายๆ คนได้รับดูและรับชมว่า หัวใจของคนที่ต่อสู้เพื่อจะปกป้องบ้านเมืองมีกำลังมหาศาล คนที่สู้เพื่อบ้านเมืองมีกำลังมหาศาลนะพี่น้องเพราะว่าเขานึกถึง พี่น้องเผ่าพันธุ์ญาติโกโหติกาของเขาใช่ไหมแต่ว่าไอ้คนที่มันมาลุกรานนะมันจะมีพละกำลังแรงใจอะไรมายึดเหนี่ยวใช่ไหมไม่มีนะพี่น้อง สู้ไปเหนื่อยไปสู้ไปเหนื่อยไปเอ้ยกูมาลุกรานเขาทำไมวะเนี่ยใช่ไหม มันจะแตกต่างกับยูเครนนะยูเครนเขาปกป้องบ้านเมือง สู้เพื่อบ้านเมืองปกป้องเพื่อบ้านเมือง สู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนลูกเมียใช่ไหม ตัวคำว่า เพื่อพี่น้องเผ่าพันธุ์ลูกเมียพ่อแม่เนี่ยมันจะเป็นพละกำลังแรงใจ เป็นแรงผลักดัน ให้ต้องอดต้องทน ต้องอดต้องทนต้องสู้ นี่แหละคำว่าเพื่อบ้านเมือง เพื่อบ้านเกิด เพื่อลูก เพื่อเพื่อเมีย ญาติพี่น้องพ่อแม่ สิ่งเหล่านี้นะพี่น้องมันจะเป็นแรงผลักดันให้จิตใจฮึกเหิมนะ มันจะแตกต่างกับพวกที่มารุกราน พวกที่มารุกราน สู้ไปเหนื่อยไปสู้ไปเหนื่อยไปบางวันมันก็เกิดอาการหลอนนะพี่น้อง หลอนเพราะว่ารุกรานคนอื่นมันจะเอากำลังจิตใจมาจากไหนพี่น้อง เพราะชาวโลกเขาก็ไม่สนับสนุนนะ เข้าไปดูจริงๆจังๆมีประเทศใดบ้างที่เข้าไปสนับสนุนพวกที่มารุกราน ไม่มีเลย มีแต่ตำบลเบลารุสนั่นแหละ ข่าวว่าตำบลตำบลเบลารุสก็เกิดสถานสนามบินระเบิดเหมือนกันนะพี่น้องที่ตำบลเบลารุส แต่ว่ายังหารูปหาคลิปหาภาพยังไม่เจอ เดี๋ยวหาเจอจะนำลงให้ดูนะพี่น้องว่าเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าการบอมสนามบินของทหารยูเครนเป็นงานที่ถนัดนะพี่น้อง นักรบทหารฝ่ายปกครองชาติอื่นๆควรจะเข้าไปศึกษานะพี่น้องเขาบอมสนามบินได้ยังไง ในภาวะที่ฝั่งที่มารุกรานก็ซัดมาเต็มที่ใช่ไหมเขาถล่มโน่นนี่นั่นมาจนเละไปหมดนะพี่น้อง แต่เขาก็ยังปักหลักสู้นะ ถือว่าน้ำอดน้ำทนน้ำใจของเขานี่ ไม่เป็นสองรองใครนะพี่น้อง นี่แหละประวัติศาสตร์จะต้องจารึกว่ายูเครนเขาสู้เพื่อจะปกป้องบ้านเมืองของเขา ขนาดสาธารณรัฐเช็กก็ยังให้การสนับสนุนนะพี่น้อง สาธารณรัฐเช็กยังให้การสนับสนุน รวมทั้งจอร์เจีย โอ้ จอร์เจียก็สนับสนุนแบบเต็มที่นะพี่น้อง ขนทหารเข้ามาช่วยยูเครนแบบเต็มพิกัดเหมือนกัน แม้แต่เบลารุสนะพี่น้อง ทหารบางส่วนบางกลุ่มบางเหล่าก็มาช่วยนะ มาช่วยยูเครนนะ อย่าคิดว่าประธานาธิบดีเซลูเซนกาผู้นำเบลารุสสนับสนุนรัสเซียใช่ไหม แต่ว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยเขาสนับสนุนยูเครนนะพี่น้องก็ยังส่งนักรบอาสาสมัครเข้ามานะ มาช่วยยูเครน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกสัญชาติให้เลยพี่น้อง ให้สัญชาติเป็นคนยูเครนเลย ใครเข้าเข้ามาช่วยยูเครนรบนะ โอนสัญชาติให้เลยพี่น้อง เป็นพลเมืองของยูเครนทันทีเลย หลายคนสนใจก็ไปได้นะพี่น้องที่ประเทศยูเครนนะไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดที่ไปช่วยยูเครนรบประธานาธิบดีเซเลนสกี้ โอนสัญชาติให้เลยพี่น้อง โอนสัญชาติเลย คุณได้สิทธินั้นเป็นพลเมืองของยูเครนเต็มที่ ใครเข้าไปช่วยได้เป็นพลเมืองยูเครนเต็มที่เต็มร้อย ถือว่าใจกว้างนะพี่น้อง ใจกว้างนะ เออ ถ้าคุณไปในเวลาที่ปกติใช่ไหม มันก็อาจจะไม่มีผลตอบแทนอะไรใช่ไหม แต่ถ้าคุณไปช่วยเขา หนึ่ง ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากสงคราม สอง ประธานาธิบดีเขาก็ให้สิทธิ์โอนสัญชาติไปเลย ถือว่าจิตใจกว้างขวางนะพี่น้อง จิตใจกว้างขวางนะ ทั้งหมดนี้ก็รวบรวมเหตุการณ์ต่างๆนะพี่น้องที่ทหารยูเครนคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ทหารยูเครนเขายังปักหลักสู้ขับไล่พวกที่มาลุกราน พวกที่มาลุกรานต้องฉีกสถานเดียวพี่น้อง R.i.p ต้องฉีกสถานเดียวคือต้องเละนะต้องจัดการแบบเต็มรูป เต็มรูปแบบนะพี่น้อง นับถือ น้ำจิตน้ำใจของทหารยูเครนนะพี่น้องเขาสู้ปกป้องเพื่อบ้านเมืองใช่ไหม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับสวัสดีครับ